ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ ให้เกียรติชาวราศีกุมภ์ก่อน เนื่องจากเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนเกิดของชาวราศีกุมภ์ สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกคน มีความสุขและมีสุขภาพ พลานามัยแข็งแรงนะคะ หนังสือในมืออาจารย์คือไกด์บุ๊กของสำรับไพ่ Pagan Tarot หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์แปลภาษาและตีความหมายไพ่จากไกด์บุ๊กนี้ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์และร่วมวางแผน การงานการเงินชีวิตกับชาวราศีกุมนะคะ และไพ่ Pagan Tarot ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีกุมได้แก่
Eight of Chalices, Novice of Wands, Nine of Swords, Initiate of Wands, Seven of Chalices, Five of Wands, Eight of Wands, the High Priestess, Ace of Swords, Judgment and the Sun.
ในเดือนกุมภาพันธ์ ราศีกุมบางคน เริ่มมีความคิดว่าอยากถอนตัวออกจากบางเรื่องบางสถานการณ์ หรือไปจากใครบางคน ตั้งแต่เกิดเรื่องราวเกิดปัญหาขึ้นจนถึงวันนี้ คุณได้อดทนและเคยหาทางแก้ไขปัญหาแล้ว แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ยังไม่สามารถหาทางแก้ไขปัญหาได้เลย ในแต่ละวันยังจมปลักอยู่กับปัญหานั้นจนคุณเบื่อหน่ายและหมดความอดทนแล้วถึงจุดที่คุณมีความคิดว่าอยู่หรือไปก็มีค่าเท่ากัน ก็ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไร ทั้งที่คุณยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหน และทั้งที่คุณยังไม่ได้มีสิ่งที่ดีมาทดแทน ในตอนนี้หัวสมองคิดอย่างเดียวว่าไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า อาจารย์จะอ่านตีความหมายไพ่ใบนี้เชิงลึกให้ชาวราศีกุมได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้เราจะต้องต่อสู้กับความอดทนในใจของเราค่ะถ้าเป็นเรื่องหรือสถานการณ์ที่สร้างความกดดันให้กับชาวราศีกุม แน่นอนมันมีปัญหา แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นยังไม่ถึงขั้น ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังคลืนไปทั้งหมดนะคะ มันยังไม่ล้มเหลว ถ้าหากว่าคุณมีความอดทนและอยู่ไปก่อน ในอนาคตอาจมีหนทางแก้ไขปัญหาได้ค่ะ และมีความอดทนขั้นสูง สามารถที่จะทนอยู่กับเรื่องราวนี้สถานการณ์นี้ไปก่อนจนกว่าวันหนึ่งจะหาทางแก้ไขปัญหาได้ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับใครบางคน คนคนนี้มีพฤติกรรมแย่ๆ ซึ่งพฤติกรรมแย่ๆนั้นคุณรับไม่ได้ และคุณก็คิดว่าพฤติกรรมแย่ๆนั้นเป็นดาร์กไซด์ด้านมืดของเขา ทำยังไงก็แก้ไม่หายหรอก คุณไม่อยากทนเห็นและไม่อยากถูกเขากระทำ สู้คุณไปจากเขาดีกว่า แต่ถ้ามองคนนี้ลึกๆแล้ว คุณก็รู้ดีว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนเลวร้ายถ้าหากว่าคิดตามความหมายของไพ่ใบนี้ ถ้าคุณสามารถทำใจมองข้ามพฤติกรรมแย่ๆนั้นไปได้ คุณก็สามารถคบกับเขาได้ต่อค่ะ ดังนั้นราศีกุมก่อนที่คุณจะเดินออกจากบางเรื่องบางสถานการณ์ หรือไปจากใครบางคน ด้วยความเบื่อหน่ายและอึดอัดใจ แต่ทั้งหมดนี้แม้ว่าจะเป็นปัญหาก็จริง แต่มันไม่ถึงขั้นเป็นเรื่องที่เลวร้าย ขอให้คุณใคร่ควรคิดพิจารณาให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ โดยอย่าใช้ความวู่วาม อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ
คุณจะได้ไม่เสียใจภายหลังนะคะ ต่อไปในเรื่องการงาน โอ้ย ราศีกุมภ์ คุณวิตกกังวลเหมือนไพ่ใบนี้ค่ะ จิตรกรวาดภาพผู้หญิงคนหนึ่ง ล้มตัวลงนอนไม่ได้เลย แม้ว่าเธอจะง่วงนอนแค่ไหน แต่พอล้มตัวลงนอน เธอฝันร้าย และก็ต้องตื่นขึ้นมากลางดึก จะเห็นดาบลอยละล่องอยู่เหนือศีรษะ ดาบในความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่คืออุปสรรคและปัญหาค่ะ แน่นอนการงานของชาวราศีกุมภ์มีปัญหา ซึ่งก่อนหน้านี้คุณคร่ำเคร่งกับการทำงานนี้มามากแล้ว งานของชาวราศีกุมภ์บางคนอยู่ในขั้นโค้งสุดท้ายแล้ว ใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้วด้วย และถ้าหากงานของชาวราศีกุมภ์บางคนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์วิกฤตโควิด จึงทำให้คุณหวั่นวิตกว่างานที่ทำอยู่จะไม่ประสบความสำเร็จ อาจารย์จะอ่านตีความหมายไพ่ใบนี้ให้ชาวราศีกุมภ์ได้เข้าใจลึกซึ้งลงไปอีกนะคะ ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า แม้ว่าการงานจะมีปัญหา แต่คุณหวั่นวิตกเกินความจริงค่ะ การที่คุณหวั่นวิตกก็เพราะว่าคุณยังคาดคะเนความสำเร็จไม่ได้ และกลัวว่าอุปสรรคปัญหามันจะมาสกัดดาวรุ่ง จนทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ และเมื่อคุณได้เข้าใจแล้วว่าไพ่ใบนี้คือการหวั่นวิตกกังวลเกินกว่าความเป็นจริง ก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์มีสติสัมปชัญญะ และตั้งใจมุ่งมั่นฝันฝ่าทำงานต่อไปนะคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณสามารถกำหนดทิศทางในการทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ ระดับความสำเร็จนั้นลดหลั่นไปตามสถานะบทบาทของชาวราศีกุมภ์แต่ละคนนะคะ อาจารย์จะเอาใจช่วยชาวราศีกุมภ์ทุกคนนะคะ ต่อไปในเรื่องการเงินค่ะ ในเรื่องการเงินชาวราศีกุมภ์ก็ฟุ้งซ่านอีกแล้วค่ะ อันเนื่องมาจากว่าคุณมีความขัดแย้ง คุณคิดว่ารายได้หรือผลตอบแทนไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณได้ลงแรงหรือลงทุนไป คุณมีความขัดแย้งกับกลุ่มหรือกับคนที่เกี่ยวข้องในการแบ่งสรรปันส่วนเงิน ทั้งคุณและเขาต่างมีทัศนคติมุมมองแตกต่างกันสุดขั้ว คุณก็มีหลักความคิดเป็นของตัวเอง และคิดว่าความคิดของคุณถูกต้อง ส่วนเขาที่ขัดแย้งกับคุณ เขาก็มีทฤษฎีมีหลักความคิดของเขาเช่นกัน แต่อย่างไรเสียไพ่สองใบนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะพลาดจากเงินก้อนนี้นะคะ ถ้าหากว่าแย่ที่สุดแม้ว่าคุณจะได้ แต่ไม่ได้ตามยอดที่คุณต้องการ หรือถ้าโชคดี คนที่ขัดแย้งกับคุณเขาเปลี่ยนความคิดใหม่ หันมามีทัศนคติมุมมองเช่นเดียวกับคุณ คุณก็จะได้ตามยอดวงเงินที่คุณต้องการค่ะ ในตอนนี้เรียกได้ว่าคุณลุ้นตัวโก่งเลยค่ะ ต่อไปอาจารย์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีกุมภ์นะคะ ราศีกุมภ์บางคนเฝ้ารอข่าว หรือเฝ้ารอใครบางคนค่ะ และการเฝ้ารอครั้งนี้ทำให้คุณรู้สึกกดดันมากเลยค่ะ คุณต้องควบคุมจิตใต้สำนึกของตัวเองไว้ ไม่ให้จิตใต้สำนึกในทางด้านลบ มาบั่นทอนจิตใจให้คุณเศร้าหมอง ราวกับว่าสิ่งที่คุณรอนั้น มันคือความคาดหวังในใจคุณลึกๆ ซึ่งคุณไม่บอกใคร เหมือนสิ่งที่คุณเฝ้ารอ หรือใครบางคนที่คุณเฝ้ารอนั้น มีความหมาย มีความสำคัญในชีวิตคุณมาก ซึ่งคุณเก็บซ่อนเอาไว้ในใจ ไม่ได้บอกใครให้รู้ และถ้าสิ่งที่คุณเฝ้ารอกลายเป็นจริงขึ้นมา สิ่งเหล่านี้จะมาชุบชีวิตคุณมีความหมายมากขึ้น และใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุข คุณเฝ้าคิดถึงและเฝ้ารอด้วยความทุกข์ใจอยู่ลึกๆ มนุษย์ปุถุชนทั่วไปไม่สามารถล่วงรู้ภายในใจของคุณ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ว่าคุณคิดอะไรและเฝ้ารออะไร ซึ่งคุณอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เมตตา ประทานพรให้คุณสมหวังสมปรารถนา ช่วยให้คุณได้พบเจอคนที่คุณรอคอย หรือได้เจอสิ่งที่คุณรอคอยด้วยเถิด และคุณก็ทุกข์ใจอยู่ลึกๆนะคะ ในการเฝ้ารอ สุดท้ายราศีกุมภ์ คุณคิดจะเอาชนะบางสิ่งบางอย่าง ด้วยหัวใจที่ฮึกเหิมค่ะ เพราะคุณได้ไพ่ที่มีความหมายว่า คุณจะเอาชนะบางสิ่งบางอย่าง โดยให้สิ่งนี้ตัดสินชะตาชีวิตเลยค่ะ พิสูจน์ไปเลยว่าคนอย่างคุณจะมีศักยภาพทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ไหม แม้ว่าราศีกุมคุณจะเผชิญปัญหา แต่ดูเหมือนว่าณเวลานี้ราศีกุมบางคนเปรียบเหมือนรถม้าศึก วิ่งอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบ เป็นการลบพุ่งสมัยโรมันสมัยกรีกแบบนั้นน่ะนะคะ นั่นแหละคือวิถีชีวิตของชาวราศีกุมบางคนค่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องหันหน้าเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้น ฉะนั้นต้องมีความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว คุณจะพิชิตอุปสรรคปัญหาให้ได้ เป็นไงเป็นกัน และจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ราศีกุมคุณได้ไพ่สามใบที่มีความหมายที่ดีมาก ไพ่สามใบนี้อาจารย์จะตีความหมายให้ฟังนะคะ เอาไพ่ใบแรกก่อน ไพ่ใบนี้มีความหมายว่ามีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ไพ่ใบนี้มักเกิดขึ้นตอนที่เราต้องการแก้ไขปัญหา โดยใช้ความเฉียบแหลมของปฏิภาณไหวพริบ คิดกลยุทธ์ ชิงไหวชิงพริบ ด้วยศักยภาพและทักษะความสามารถทั้งหมดเท่าที่คุณมีอยู่ อีกทั้งยังต้องใช้ความเด็ดขาดด้วยค่ะ ไม่มีการลังเล แต่ในการเด็ดขาดนั้นต้องผ่านการกลั่นกรอง จนสร้างเป็นกลยุทธ์ที่ดีเยี่ยมแล้ว จากนั้นเราก็เอากลยุทธ์นั้นไปจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น ในที่สุดเราก็จะชนะปัญหานั้นได้ค่ะ อีกทั้งคุณยังได้ไพ่ที่มีความหมายว่าอะไรก็ตามที่ดูเหมือนว่ามันจะล้มเหลว แต่คุณสามารถกอบกู้กลับขึ้นมาได้ค่ะ ทำไมคุณถึงกอบกู้กลับขึ้นมาได้ ก็เพราะไพ่ใบแรกไงคะ ที่คุณสามารถพิชิตปัญหาได้ พอกอบกู้เอาขึ้นมาได้แล้ว คุณก็สามารถพัฒนาต่อยอดจนประสบความสำเร็จ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้าย คุณได้ไพ่เดอะซันค่ะ เดอะซันคือความสำเร็จความชัดเจน แสงสว่างของดวงอาทิตย์จะขับไล่ความมืดมน ขับไล่ความหม่นหมอง ขับไล่อุปสรรคปัญหาไป จนทำให้เห็นความชัดเจนแห่งชัยชนะค่ะ เมื่อคุณมีหัวใจที่ฮึกเหิมแบบนี้แล้ว อย่ารอช้านะคะ พึงระลึกเสมอว่าคุณเหมือนรถม้าศึกที่ทะยานอยู่ในสมรภูมิรบ ฉะนั้นต้องทะยานไปด้วยศักยภาพขั้นสูง ถ้ารถม้าหยุดนิ่งในสมรภูมิรบ ตายทันทีเลยค่ะ ฉะนั้นต้องทะยานไปจนกว่าจะเข่นฆ่าอริศัตรูหมดสิ้นไปจากสมรภูมิรบค่ะ อาจารย์จะเอาใจช่วยชาวราศีกุมทุกคนนะคะ สู้ๆนะ คนเก่งของอาจารย์ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า สถานการณ์ การงานการเงิน และการวางแผนชีวิตของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกุมในเดือนหน้า รักษาสุขภาพด้วยนะคะ